จงตามเรามา เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ปฐมกาล สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด พระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟ บางครั้งสิ่งที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นกับคนดี ชีวิตสอนบทเรียนนั้นให้เราอย่างชัดเจน และชีวิตของโยเซฟบุตรของยาโคบก็เช่นกัน เขาเป็นทายาทของพันธสัญญาที่พระผู้เป็นเจ้าทรงทำกับบรรพบุรุษของเขา แต่เขาถูกเกลียดชังโดยพี่น้องของเขา และถูกขายเป็นทาส เขาปฏิเสธที่จะละเมิดความซื่อตรงของเขา เมื่อภรรยาของโปทิฟาเข้าหา และจึงถูกจับเข้าคุก ดูเหมือนว่าเขามีความซื่อสัตย์มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งประสบกับความลำบากมากเท่านั้น แต่ความทุกข์ยากทั้งหมดนี้ไม่ใช่สัญญาณของความไม่พอพระทัยของพระผู้เป็นเจ้า ที่จริงแล้วตลอดทั้งหมดนั้น พระยาเวห์ทรงอยู่กับท่าน ปฐมกาล สามสิบเก้า ข้อ สาม ชีวิตของโยเซฟเป็นการสำแดงถึงความจริงอันสำคัญนี้ พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งเรา การติดตามพระผู้ช่วยให้รอดจะไม่นำเอาการทดลองทั้งหมดของท่านออกไป ประธานดีเทอร์เอฟ อุกดอฟสอน แต่จะนำเอากำแพงกั้นระหว่างท่านกับความช่วยเหลือที่พระบิดาบนสวรรค์ทรงประสงค์จะให้ท่านออกไป พระผู้เป็นเจ้าจะทรงอยู่กับท่าน จากถวิลหาบ้าน เลียโฮนา พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด หน้า ยี่สิบสอง แนวคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์เป็นส่วนตัว ปฐมกาล สามสิบเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงยี่สิบแปด ปฐมกาล สามสิบเก้า ปฐมกาล สี่สิบเอ็ด ข้อ เก้าถึงสี่สิบห้า พระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟในความทุกข์ยากของเขา ครั้งแล้วครั้งเล่า โชคดูเหมือนจะทอดทิ้งโยเซฟ แต่พระเจ้าไม่ทรงเคยทอดทิ้ง เมื่อท่านอ่านเรื่องราวของโยเซฟให้ไตร่ตรองคำถามดังนี้ โยเซฟทำสิ่งใดเพื่ออยู่ใกล้ชิดพระเจ้าในช่วงเวลาที่เขาถูกทดลอง พระเจ้าทรงอยู่กับเขาอย่างไร ปฐมกาล สามสิบเก้า ข้อ สองถึงสาม ข้อ ยี่สิบเอ็ด และข้อ ยี่สิบสาม ท่านอาจถามคำถามที่คล้ายๆกับชีวิตของท่าน ท่านเคยเห็นหลักฐานอะไรบ้างที่ยืนยันว่าพระเจ้าไม่ทรงทอดทิ้งท่านในช่วงเวลาที่ถูกทดลอง พิจารณาว่าท่านจะแบ่งปันประสบการณ์กับสมาชิกในครอบครัวและคนรุ่นต่อไปในอนาคตได้อย่างไร ดูหนึ่งนีฟายห้าข้อสิบสี่ ท่านจะทำอะไรได้บ้าง เวลานี้เพื่อเตรียมตัวท่านให้ยังคงซื่อสัตย์เมื่อท่านเผชิญกับการทดลองในอนาคต ดูยอห์นสิบสี่ข้อสิบแปด โรมแปดข้อยี่สิบแปด แอลมาสามสิบหกข้อสาม หลักคำสอนและพันธสัญญา ภาคหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อเจ็ดถึงแปด ดีทอดคริสโตเฟอร์สัน ปิติของวิสุทธิชน จากเลียโฮนาพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า หน้า สิบห้าถึงสิบแปด ปฐมกาลสามสิบเจ็ดข้อห้าถึงสิบเอ็ด ปฐมกาลสี่สิบ ปฐมกาลสี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสามสิบแปด หากฉันซื่อสัตย์พระเจ้าจะทรงนำทางและดลใจฉัน เอลเดอร์เดวิดเอเบดนาสอนว่า การเปิดเผยได้มาในหลากหลายวิธี ตัวอย่างเช่น ความฝัน นิมิต การสนทนากับผู้ส่งสารจากสวรรค์ และการดลใจ วิญญาณแห่งการเปิดเผย ในเลียโฮนา พฤษภาคม สองพันสิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยสิบ พระเจ้าทรงใช้ความฝันในการเปิดเผยความจริงต่อโยเซฟ พนักงานเชิญถ้วย และพนักงานขนมของฟาโรห์ และฟาโรห์ พระเจ้าทรงเปิดเผยโยเซฟ กับวิธีตีความความฝันเหล่านี้ ท่านเรียนรู้อะไรจากปฐมกาลสามสิบเจ็ด ข้อห้าถึงสิบเอ็ด ปฐมกาลสี่สิบ ข้อห้าถึงแปด ปฐมกาลสี่สิบเอ็ด ข้อสิบสี่ถึงยี่สิบห้า และข้อสามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด เกี่ยวกับการรับและความเข้าใจการเปิดเผยจากพระเจ้า ตัวอย่างเช่น ท่านเรียนรู้อะไรได้บ้างจากแบบอย่างของโยเซฟ เมื่อการเปิดเผยดูเหมือนยากที่จะเข้าใจ ดูปฐมกาลสี่สิบ ข้อแปด และปฐมกาลสี่สิบเอ็ด ข้อสิบหก ไตร่ตรองวิธีที่พระเจ้าทรงเปิดเผยพระประสงค์ของพระองค์ต่อท่าน ท่านกำลังทำอะไรเพื่อกระทำตามการเปิดเผยที่พระเจ้าประทานแก่ท่าน ท่านแสวงหาการทรงนำเพิ่มเติมจากพระองค์อย่างไร ดูรัสเซล เอ็ม เนลสัน การเปิดเผยสำหรับศาสนจักร การเปิดเผยสำหรับชีวิตเรา เลียโฮนา พฤษภาคม สองพันสิบแปด หน้า เก้าสิบสามถึงเก้าสิบหก มิเชล เครก สมรรถภาพทางวิญญาณ เลียโฮนา พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า หน้า สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ปฐมกาลสามสิบแปด ปฐมกาลสามสิบเก้า ข้อเจ็ดถึงยี่สิบ ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า ฉันสามารถหลีกหนีจากการล่อลวง เมื่อท่านถูกล่อลวง แบบอย่างของโยเซฟสามารถให้กำลังใจและความเข้มแข็งแก่ท่าน ขณะที่ท่านอ่านเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาในปฐมกาลสามสิบเก้า สังเกตสิ่งที่โยเซฟทำเพื่อต่อต้านการล่อลวง ตัวอย่างเช่น เขาปฏิเสธข้อเสนอของภรรยาของโปทิฟา ข้อ แปด เขารู้ว่าการทำบาปจะทำให้พระผู้เป็นเจ้าและผู้อื่นขุ่นเคือง ข้อ แปดถึงเก้า เขาไม่ยอมฟังการล่อลวง แม้ว่าเขาจะเจอวันแล้ววันเล่าไปเรื่อยๆ ข้อ สิบ เขาทิ้งผ้าพันตัวไว้ หนีไปข้างนอก ข้อ สิบสอง คิดถึงเรื่องราวของโยเซฟไว้ในใจ พิจารณาถึงการวางแผนเพื่อหลีกเลี่ยงและต่อต้านการล่อลวง ตัวอย่างเช่น ท่านอาจคิดถึงการล่อลวงที่ท่านเผชิญ เขียนลงกระดาษถึงสถานการณ์ที่ต้องการหลีกหนี และวางแผนที่จะพึ่งพาพระบิดาบนสวรรค์เมื่อท่านพบกับการล่อลวง ดูสองนีฟายสี่ข้อสิบแปด และข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม เขียนลงกระดาษ การล่อลวงคืออะไร สถานการณ์ที่ต้องหลีกเลี่ยงคืออะไร แผนที่จะกระทำคืออะไร ก่อนเรื่องราวความหนักแน่นของโยเซฟ เมื่อเผชิญการล่อลวง มีเรื่องราวที่แตกต่างกันมาก เกี่ยวกับยูดาห์พี่ชายของเขาที่พบในปฐมกาล สามสิบแปด บทที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด และ สามสิบเก้า ทั้งหมดนี้สอนอะไรท่านบ้างเกี่ยวกับความบริสุทธิ์ทางเพศ ดูหนึ่งโครินธ์ สิบ ข้อ สิบสาม หนึ่งนีฟาย สิบห้า ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สามนีฟาย สิบแปด ข้อ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด แนวคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์กับครอบครัวและการสังสรรค์ในครอบครัว ปฐมกาล สามสิบเจ็ด หากท่านเป็นหนึ่งในพี่น้องของโยเซฟ ท่านจะทำอะไรเพื่อป้องกันความอิจฉาที่บั่นทอนความสัมพันธ์ของท่านกับเขา การพูดดีต่อกันจะช่วยเราได้อย่างไร ข้อ สี่ ปฐมกาล สามสิบเก้า วิดีทัศน์เรื่องหลังจากพายุ church of jesus christ dot org เล่าถึงประสบการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ค้นพบความเข้มแข็งโดยการหันมาหาพระเจ้าในระหว่างการทดลอง ท่านอาจสามารถดูและพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่โยเซฟอาจกล่าว ถ้าเขาทำวิดีทัศน์เกี่ยวกับประสบการณ์ของเขา ท่านสามารถร้องเพลง ฉันภาคเพียรเป็นเหมือนพระเยซู หนังสือเพลงสำหรับเด็ก หน้า สี่สิบ ด้วยกัน และมองหาคำแนะนำที่ครอบครัวของท่านอาจแบ่งปันให้โยเซฟได้ ในขณะที่เขาเผชิญการทดลองของเขา ปฐมกาล สามสิบเก้า ข้อ เจ็ดถึงสิบสอง การอ่านข้อเหล่านี้อาจเปิดโอกาสให้พูดคุยเรื่องกฎความบริสุทธิ์ทางเพศกับครอบครัวของท่าน นี่คือแหล่งข้อมูลบางอย่างที่สามารถใช้เพื่อช่วยในการสนทนานี้ ยาโคบ สอง ข้อ ยี่สิบแปด แอลมา สามสิบเก้า ข้อ สามถึงเก้า ความบริสุทธิ์ทางเพศในความเข้มแข็งของเยาวชน สองพันสิบเอ็ด หน้า สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ความใกล้ชิดทางเพศนั้นศักดิ์สิทธิ์และสวยงาม ในความช่วยเหลือสำหรับบิดามารดา สองพันสิบเก้า Addressing Pornography Church of Jesus Christ dot org ปฐมกาล สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด เราเรียนรู้อะไรจากข้อเหล่านี้เกี่ยวกับวิธีที่พระเจ้าประทานพรประชาชนอียิปต์ผ่านโยเซฟ เราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการเตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินในอนาคต สนทนาสิ่งที่ท่านสามารถทำได้เพื่อเตรียมพร้อมให้ดียิ่งขึ้นเป็นครอบครัวสำหรับแนวคิดเพิ่มเติม ดู Gospel Topics Emergency Preparedness Topics Church of Jesus Christ dot org ดูแนวคิดเพิ่มเติมสำหรับสอนเด็กได้จากโครงร่างของสัปดาห์นี้ในจงตามเรามาสำหรับปฐมวัย เพลงที่แนะนำพระเยซูเป็นเพื่อนรักเรา หนังสือเพลงสำหรับเด็กหน้า สามสิบเจ็ด ปรับปรุงการศึกษาส่วนตัว เปรียบเทียบพระคัมภีร์กับชีวิตท่าน ขณะที่ท่านอ่านให้พิจารณาว่าเรื่องเล่า และคำสอนในพระคัมภีร์ประยุกต์ใช้กับชีวิตท่านได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น ความซื่อสัตย์ของโยเซฟในอียิปต์เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านรักษาความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าได้อย่างไร แม้จะมีความทุกข์ยาก